สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ขอโทษนะคะพอดีเป็นเสียงของเหล่าซือนะคะ เป็นคุณครูภาษาจีนแล้วทีนี้ทำเสร็จแล้วคุณครูอนุญาตให้มาถ่ายคลิปได้เลยนะคะ ก็คุณครูเป็นคนสมัครให้ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นสไลม์นะคะ สีใสกำลังพักอยู่นี่ก็ยังจะรีวิวให้ดูก่อนแล้วก็จะพักไปอีก 2 วันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้ากาแล็กซี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีเนาะนี่นะคะก็จะเป็นสีฟ้าเอาออกมาเลย อาจจะติดมือหน่อยนะคะ เพราะสูตรนี้มันเป็นแบบสูตรแบบไม่โซดาอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวใส่โซดานะคะ นะคะก็จะเป็นแบบนี้ ฟินอยู่เฉพาะ ก็ฟินอยู่นะคะ ขอขยับกล้องนิดนึง กลุ่มกลุ่มกลุ่ม จะใกล้สลาม เนี่ยค่ะก็จะเป็นสูตรโซดาหรือว่าใส่โซดานะคะ ก็จะเป็นสูตรที่สวยที่สุดเลย ชอบมากเลยนะคะ นะคะแล้วก็เป็นอันนี้นะคะ จะใส่อยู่ นะคะมันก็ ใสอยู่นะ แต่ก็จะค่อนข้างจะติดมือนะคะ หรือว่าอันนี้จะนิ่มกว่าไอ้สีขาวนะคะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเล่นในสักครู่ก่อนเนาะ ใช้กล้องถ่ายอาจจะดู ไม่ค่อยแบบนุ่มๆเท่าไหร่นะคะ เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่ามีความนุ่มนิ่ม และ ค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็น สีใสของเรานะคะ ก็จะเป็นสีใสแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่เลยนะแข็งมากเลยไปละ